ว้าว
คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ Hot Star กันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ดีใจนานๆจะได้มา Hot Sound
นานๆนางได้ละลีละลิกนิดนึงอ่ะ
ก็นานๆจะได้มาถ่าย
เออนานๆได้มานี่
Hot Sound อ่ะ
วันนี้มากับคนคุ้นเคยเช่นเคยนั่นคือพี่วี วันนี้พี่วีเอา Hot Star อะไรมาให้เราได้รู้จักกันค่ะ
ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ Audison นะครับ รุ่น Prima เอ พี แปดจุดเก้า บิตนะครับซึ่ง
Processor แน่นอน
ไม่ใช่ฮะตัวนี้เนี่ยมันเป็น
ใช่ตัวนี้
ไม่ใช่ processor เหรอ
Amplify นะครับ แปด Channel ที่มีตัว Processor built-in ในตัว
บ้า
ตัวกระจิ๋วหลิวไปปะ
แปด channel เลยเหรอคะ
แปด Channel ครับ
แต่ channel ด้วยที่สำคัญ
มี processor ในตัวด้วย
ครับ
อันนี้คือ amp นะคุณผู้ชม
โอ้ตาย ถือแบบ
กำลังขับเท่าไหร่อ่ะ
ดูเจถือเบาๆมากอ่ะ
บอกว่าหนูถือมือเดียวเลยดูดิ
ถือเบาๆมาก
ครับตัวนี้เนี่ยเป็น Power Amp ขนาด สามสิบ วัตต์นะครับ คูณ แปด Channel นะครับ built-in Processor ในตัวก็ประสิทธิภาพเนี่ยใกล้เคียงกับ Bit วันนะครับ ซึ่งเป็น แปด Channel เอาเป็น แปด Channel เหมือนกัน
อื
โอ
นะครับ
้
ม
อ่ะพูดง่ายๆให้คนคนฟังทางบ้านเข้าใจแปด channel เนี่ยเราสามารถนำไปขับอะไรได้บ้าง
อะไรได้บ้าง
มันก็สามารถนำไปสร้างระบบ Sound System ในรถได้เกือบเกือบทุกระบบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Bi-Amp Tri-Amp Quad Amp นะฮะ เราสามารถนำสอง Channel ไปขับ Tweeter
จ้ะ
Mid Range Woofer แล้วก็ Subwoofer
สาม
แล้วสเปคของเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือตัวเล็กติดตั้งง่ายนะครับ แล้วก็มี Harness นะครับสำหรับติดตั้งกับรถนะครับ โดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ
เดี๋ยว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 ที่พี่บอกว่าติดตั้งง่าย มี harness ติดกับรถ โดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟคืออะไรคะ ยังไงอะ
อ่าก็โดยปกติเนี่ยเวลาเราติดตั้งรถนะฮะเป็นรถยุโรปสักคันหนึ่งหรือรถญี่ปุ่นสักคันหนึ่งเวลาเราใส่ power amp เข้าไปเนี่ยนะฮะโดยมากรถประเภทนี้เนี่ยที่เป็น โอ อี เอ็ม เนี่ยมันจะไม่มี line out หรือ pre out ออกมานะฮะเราก็จะต้องใช้ high power เนี่ยมาต่อเป็นชุดสัญญาณ in เข้าที่แอมก็จะมีการตัดสายลำโพงเพื่อที่จะเอาสัญญาณเข้านะครับซึ่งคอนเซปต์ของแอมตัวนี้เนี่ย คือ Plug and Sound นะครับ ก็คือสามารถติดตั้งได้โดยไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ ก็จะเป็นชุด Harness อย่างตัวชุดนี้นะครับ ตัวชุดนี้เป็นของ Toyota นะครับ
อืม
ค่ะ
อ่า
อ๋อหมายถึงว่าถ้าสมมติคุณจะ
ติดตั้งตัวนี้
เอาแอมตัวนี้ไปติด คือคุณก็มีแบบว่าเสียบเสียบเสียบกับ front เดิมได้เลยเสียบกับตัวนี้โดยที่ไม่ต้องตัดสายไฟไม่ต้องต่อลำตัดสายลำโพงมาต่อตรงนี้อะไรอีกแล้ว
ใช่ใช่ครับ ไม่ต้องเลยครับ
Plug and Sound เสียบแล้วมีเสียง
Plug Concept ก็คือ Plug and Sound
อุปกรณ์มันต้องมีอะไรบ้างอะคะเยอะไหม
นะฮะ ก็มีอยู่ สาม ชิ้นนะครับ ที่เป็นชุดสายไฟนะครับ
ค่ะ
อันนี้มีมาให้เลยหรือต้องซื้อแยก
อ่ะพวกนี้เป็น option นะฮะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับ
option
เสริม
รถที่เราจะติด เช่น เราอาจจะเป็น Mercedes-Benz เป็น
อ๋อ
Volks เป็น Audi นะฮะ หรือ Lexus เราก็จะมี harness ที่แตกต่างกันไป
อ๋อ
อ๋อ อันนี้คือสายแต่ละรุ่นของยี่ห้อรถเลย
ใช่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 ครับ
หนูถามหน่อยว่าใช้มีตอนนี้สายเหล่านี้ที่เป็น Plug and Sound แบบนี้ที่สะดวกสบายขนาดนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มีครอบคลุมรถกี่รุ่นกี่แบบแล้ว
ก็เกือบครบทุกประเภทนะฮะ อ่า Porsche Cayenne ก็มีนะครับบีเอ็มดับเบิลยูนะฮะ
อืมยันยุโรปเลย
เออ
อืม
อ่า Mercedes-Benz นะครับ Audi นะครับ Lexus Toyota Camry Accord พวกนี้
Honda อะไรมีหมด
มีหมด มีหมดนะครับ
โอ้โหก็ยันหนูอยากเห็นแล้วว่าที่บอกว่า
เออ
Plug and Sound อ่ะ มันติดยังไง
มันมันต่ออะไรตรงไหน
เออ
อันนี้เป็น front ของ
Toyota นะฮะผมมามาสาธิตให้ดูนะฮะ
อ่าเป็นของรุ่นโตโยต้านี่เป็นรุ่นสาธิต
ครับ
อ่าไหนลอง
ก็ มันง่ายมากนะฮะ เวลาเราถอดวิทยุออกมาเราก็จะมีปลั๊กตัวนี้เนี่ยจากรถเนี่ยมาเสียบเข้าตัววิทยุนะฮะ
ค่ะ
อ่า เวลาเราติดตั้งเราก็ถอดปลั๊กตัวนี้ออกมานะ
เออ
อ๋อ
ฮะเป็น harness นะฮะ
ถอดนี้ออก
ถอดออกมานะครับ
ถอดอันนี้ออก
ปุ๊บนะฮะ ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็จะติดอยู่กับรถนะฮะ
ค่ะ
อ่า เราก็เอาส่วนที่ติดอยู่กับรถเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นปลั๊กตัวผู้เนี่ยมาเสียบเข้ากับสายของเรานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นปลั๊กตัวเมีย เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีชุดหนึ่ง
อ๋อ เขาก็
อ่า
นะครับ
จะตรงกันเลยอย่างนี้พอดีเป๊
อุ้ยพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ครับ
ะ
ปุ๊บเสร็จก็จะมีสายนะครับ เหมือนเดิมเป็นตัวผู้นะครับ
จ้ะเสียบเข้าไปกลับเข้าไป
กลับไปเสียบเข้าที่
รูเดิมของเขาที่เราถอดมา
ตัวเดิม นะครับ
อ่า ตอนนี้นะคะ front ของคุณก็กลายเป็นตัวเมียแล้ว
ครับทีนี้เนี่ยสังเกตว่าชุดเนี้ยนะฮะสีแดงเนี่ยคือชุดของสายลำโพงนะครับ
อ่า
มันจะถูกแยกออกจากกันนะฮะ
จ้ะ เออแล้วก็มีอันนี้
อ่า เราก็จะมาต่อกันกับชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นสาย
สีเดียวกันเหมือนกัน
อ่า เป็นสีเดียวกันก็จะเป็นตัวปลั๊กตัวผู้ตัวเมียเหมือนกันนะครับ
user คนไหนชอบติดตั้งเองนี่ติดได้แล้วนะตอนนี้
นะฮะเราก็
ใช่
เนาะ
เสียบปลั๊กเข้าไปนะฮะ สังเกตว่าสีของสายจะตรงกันนะครับ
เออง่ายเลยอ่ะ
ดูสะดวกสบายมาก
ปึ๊บ ตัวนี้เนี่ยเป็นสายไฟนะครับที่จ่ายออกมา
อ่า
supply ให้กับ Amplifier
ก็เอาอันนี้ขึ้นมาเสียบ
ใช่ ก็มาจ่ายจ่ายไฟให้กับตัว Amplifier นะฮะ
เออ เอามาเสียบที่ Amplifier
เสร็จปุ๊บนะฮะ เราก็มาดูที่ปลายสายอีกข้างหนึ่ง
อ่ะหนู
ค่ะ
นะครับ
ช่วย
อันนี้ก็จะเป็น
ช่วยได้ไหมเนี่ย
ชุด
ไม่ช่วยไม่ได้อ่ะ
อ่า อันนี้ก็จะมาเสียบ
อันนี้ไปเสียบตรงไหน
อันนี้ก็จะเป็นชุด Input นะครับ คือสายลำโพงนะฮะสังเกตว่าจะเป็นตัวตัวที่ถูกถักเกลียวมา
ค่ะ
ก็คือ
เออเขา
อื
ชุดชุด
ก็เขียนบอกนะ
ม
นะฮะ
นี่ไง
อ่าบอก input
อ่า to amplify input นะฮะ
ใช่
เราก็นำมาเสียบที่ชุด input นะครับ
อ่า
ง่ายๆเลยอ่ะ
นะฮะเสร็จปุ๊บก็จะมีชุด
เออ
output
อ่านี่ไง
นะครับ
เสียบออกไป
ชุด output เราก็จะมีสายชุดหนึ่งนะครับ
จ้ะ
เป็น output นะครับ ชุดนี้ เสียบ
เสียบเข้าไปเห็นไหมฮะ อ่า
นะครับ เสียบ
อ่า
นะฮะ ง่ายๆนะครับ
อันนี้ก็
อันนี้เป็นชุด out เนี่ยนะฮะ
จะเอาไปออกไหนก็แล้วแต่คุณ
ก็ ใช่ถูก ถ้าเราสร้างระบบใหม่เราก็เอาไปออกที่ลำโพงเลย แต่ถ้าเรายังใช้ระบบเดิม
อืม
Audio เดิมนะฮะ เราก็นำชุดนี้เนี่ยกับชุดนี้เนี่ย
มา featuring กัน
มาเสียบเข้าด้วยกัน นะฮะ ตามสี
ตามสี
สี
สีสาย
เลย
สีก็ตรงเป๊ะ
นะครับ
คุณไม่
ก็
นะฮะ
เอา
สีก็ชัดเจน
นะครับ ก็เสียบเข้าไปเนี่ย เสียงมันก็จะวิ่งกลับไปออกในระบบ Audio เดิม ก็ออกตามช่องเดิม
อืม
แล้วเราก็สามารถอัปเกรดลำโพงได้เลยนะฮะก็เปลี่ยนคืออยู่ในช่องเดิม
โอ้หนู หนูเห็นอีกอย่างหนึ่งที่หนูต้องถาม
อะไร
ครับ
ด้านหลังเนี่ย สีฟ้าๆตรงเนี้ยมีไว้ทำไมคะ เนี่ยฟ้าๆกลมๆเนี่ยค่ะแล้วก็มีลูกศร
อ๋อ ครับเป็นคำถาม ครับเป็นคำถามที่ดีมากครับ เราสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเลขศูนย์จนถึงเลขเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราตั้งตัวลูกศรเนี่ยหมุนมาที่เลขศูนย์เนี่ยเราสามารถปรับจูนโดยการใช้คอมพิวเตอร์สามารถปรับจูนได้เองนะครับ
อืม อื ม
โดยใช้คอมพิวเตอร์เหมือนกับ Bit วันนะครับ เอาคอมพิวเตอร์เข้าไปปรับจูนตามเสียงที่เราต้องการ
อืม
ส่วนเลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดเนี่ยนะครับ ก็คือ System นะฮะที่ทาง Audison เนี่ยดีไซน์มานะฮะ อย่างตอนนี้เนี่ยมันหมุนอยู่ที่เลขสามเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นระบบเดิมของรถนะฮะ ก็คือ
อืม
front rear แล้วก็ sub นะครับ
อืม
ถ้าเราติดตั้งในระบบที่เป็น อ่า quad amp นะครับ ลำโพงสามทางกับ sub ตัวหนึ่ง เราหมุนไปที่เลขหนึ่งนะครับ ในในตัวคู่มือเนี่ยก็จะมีแผนผังให้เราต่อสาย เสียบสายยังไง
อ
นะฮะ เสร็จปุ๊บืเราหมุนมาที่เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ
ม
ระบบจะจัดการให้ทุกอย่างเรียบร้อยเลย ข้างในเนี่ยก็จะมี time alignment มีการปรับ อี คิว นะฮะ เรียบร้อยเลย อยู่ฝั่งคนนั่งฝั่งขวา
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งง่ายมากๆเลยนะครับ
อืม
ถ้าเราไม่นับกระบวนการถอด head unit เนี่ย การติดตั้งในระบบแบบนี้เนี่ยนะฮะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีเนี่ย
กำลังจะถามเลย โอ้โห สี่สิบนาทีเอง
สี่สิบนาที สี่สิบนาทีถึงถึง
ปกติเราใช้กี่นาที
หนูว่ามีทิ้งทิ้งไว้เป็นวันนะ
อุ๊ย ปกติใช้เป็นวันไหม ต้องเอารถไปทิ้งไว้เนาะ
ครับ
โอ้โห
นะฮะ
อันนี้เข้าไป สี่สิบนาทีได้ นั่งจิบกาแฟ
แล้วแล้ว ครับ แล้วก็ได้ Sound System ที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ทำให้รถไม่เสียหาย ไม่มีการตัดต่อ
โอ้โห
โอ้โห คุณผู้ชมสนใจแน่นอนอะไรที่ง่ายๆ แล้วก็แบบว่า
ใช
ให้คุณภาพดีเสียงไว
่ ใช่
เขาต้องเรียกว่า plug and sound จริงๆเพราะเสียบแล้วมีเสียงอะ
ครับ
เสียบเสียบไหมลองเสียบไหมเผื่อจะมีเสียง
เออ
เออโอเค
มันเจ็บไง
คุณผู้ชมอยากจะเสียบแล้วมีเสียงอย่างนี้ไหมคะ สนใจจะติดต่อแล้วสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะสำหรับรุ่นนี้
ครับบริษัท มีเดียอะคูสติกนะฮะแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายนะฮะสินค้าชั้นนำของเรา
ค่ะ
ทั่วไปนะครับ
ค่ะแล้วยังไงก็ติดต่อไปนะคุณผู้ชมค่ะสอบถามข้อมูลก่อนได้หรือว่าร้านติดตั้งเครื่องเสียงใกล้บ้านคุณมีแน่นอนค่ะลองเช็คของดูได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณพี่วิวมากนำ
ค่ะ
Hot Sound ดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สาวๆรออยู่ไปดูค่ะสาวไหนก็สาวสองสาวนี่แหละ
สามสาว
อ๋อเหลือโอ๊บอีกหนึ่งสาว
สองสาวเออสู้สามสาวสามสาวสามสาว
สามสาวเออไปดูเครื่องเสียงดีๆกับเขาต่อไป หนูถามหน่อยนานไหม
อ่าอันนี้คืออันนึงที่ลูกค้าจะต้องเข้าใจเรื่องนี้ว่า
เออ
ราคาเราเราจบกับลูกค้าได้งานติดตั้งด้วยยิ่งทำสวยๆอย่างนี้นะครับ
เออ ค่ะ
แต่เรื่องของเวลาเนี่ยเขาต้องให้เรา
อืม
คืออย่างคันนี้ยิงเราไม่ช้าเพราะระบบของเราเราจัดเป็นระบบแล้วทุกวันนี้เพราะระบบปฏิบัติการหรือการจัดทีมงานเราดีอยู่แล้ว
จ้ะ ใช่เพราะว่าที่หนูเห็นน่ะหนูเห็นน่ะทุกอย่างจะถูกแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเป็นไฟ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 พอเอารถมาจอดพี่เซลมาดูแลดูแลเสร็จเอารถเข้าทำแต่ละจุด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 รับรถกลับบ้าน
ใช่ ใช่ ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นงานอย่างนี้ต้องใช้เวลา
อย่างคันคันนี้สองอาทิตย์
คันนี้นานไหม สองโอ้ยสองอาทิตย์ไม่นาน
ถ้าเทียบกับแบบว่างานอลูมิเนียม งานสีงานซาววางโอ้โห
ฉันคิดว่าเป็นเดือน
คือคือถ้าเป็นเดือนต้องเป็นระดับรถแข่งละ
อ๋อ
อ่าแต่ว่าถ้ารถลูกค้าเงี้ยเราเรามองว่าคือสองอาทิตย์ถือว่านานแล้วนะสำหรับผมอ่ะ
คือปกติแล้วถ้ามา
มีปกติอาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
แต่อันนี้ทำเยอะอันนี้ทำเยอะเพราะว่าคันนี้ที่ช้าไปอีกหนึ่งอาทิตย์คือเป็นระบบงานต้องมาขัดอลูมิเนียมอลูมิเนียมเมื่อตัดแล้วคือเรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการตัดนะครับทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยทำเองจากที่นี่หมดเลย
อ๋อ
คือตัดขึ้นงานเองเลยทุกอย่าง
นะครับ ใช่ครับ
คือไม่ได้ไม่ได้ไปส่งงานที่อื่น
คือบางคือบางที่อ่าใช่ยังมีส่งงาน
ใช่
รวมรวมหนังอย่างอะไรอย่างนี้ด้วย
ถูกต้องครับสุดท้ายสุดท้ายเขาเรียกว่าที่ช้าคือความใส่ใจในการ
เก็บ
อย่างอลูมิเนียมมันต้องขัดมือไง ที่เป็นเป็นขนแมวออกมาเนี่ยอันนี้แหละที่คนไม่ค่อยอยากทำกันแต่ว่าเราเราเรามีทีมงานที่จะทำ
อ๋อ เราทำ อืมโอ้โหคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือสาวรับเชิญของเราที่บอกว่านานๆเขามาทีแต่มาทีไรเนี่ยเต็มอิ่ม
หาที่เด็ดมาไงบอกแล้ว
แล้วทีเด็ดที่สุดสำหรับเทปนี้นะหนูว่านอกจากคืองานติดตั้งแล้วคือราคาที่เราเซอร์ไพรส์
โอ้ยจริงๆเซอร์ไพรส์จริงนะเรื่อง
ใช่
เออ
ราคาเนี่ยตื่นเต้นมากพูดเลย
ครับ
เพราะว่าหนูคิดว่ามันจะต้องแพงกว่านี้และนานกว่านี้เอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราให้เฮียโรดฝากหน่อยดีกว่าสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาที่ Mirage Car Audio ตอนนี้ยังไงอะไรพัฒนาไปบ้างแล้วบ้างคะ
ครับ ก็เราเราบอกว่าตอนนี้ถ้าใครที่สนใจในการติดตั้งเครื่องเสียงนะครับหรือแวะเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับเพราะเราเรามีทั้งห้องรับรองแล้วก็ห้อง test เสียงนะครับ
ใช่
ทุกที่เลยนะครับ ถ้าสนใจมาเนี่ยตอนนี้เราเปิดสาขาใหม่ที่ศรีนครินทร์
ที่นี่นั่นเอง
ที่เห็นโชว์รูมนี้ครับที่บนพื้นที่กว้างขวางนะ แล้วก็ที่เรามีอีกสาขาหนึ่งก็คือฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงนั้นตรงนั้นเนี่ยเราต้องบอกได้ว่าเป็นงานที่ทำเร็ว turnover เร็วนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีที่หนึ่งสำหรับคนที่อยู่ใจกลางเมืองคือที่รัชดา
รัชดา
นะครับ หรือว่าตอนนี้นะครับก็ใครสนใจนะครับก็สามารถจะโทรมาคุยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 หรือว่าจะเข้า Facebook นะครับ เราอัพ Facebook ตลอดตอนนี้
ค่ะ
นะครับที่ facebook dot com mirage audio dot thailand
ค่ะ
นะครับ
หนูเห็นใน Facebook นี่
งาน Audio Thailand
อัพรูปงาน sound ตลอดเวลาเลยนะ
งานซาวไม่พอโปรโมชั่น
ลูกค้าโปรโมชั่นเยอะมากนะของ
ใช่
ครับ
มิราดอ่ะก็เข้าไปดูกันได้
แล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือสาวรับเชิญที่มาอยู่กับเราในวันนี้จาก Mirage Car Audio วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณเฮียโรจน์มาก
ขอบคุณครับ
แต่ตอนเนี้ยเราไปดูสาวๆ เอ็ก เอ็กซ์ เซ็กซ์กันไหม
ๆจากนิตยสารอะไร
เซ็กซี่
อีกแล้วใช่ปะ
จากนิตยสาร
นิตยสารมีท่าด้วยเฮียดู
ซาวโมบิว
บิว
I can't be all that you wanted, but I could be all that you need. When you get close to me, I lose control.
สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะสิริชดาหอมสุนทรค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมมาถ่ายแบบกับนิตยสารซาโมบิลค่ะ คอลัมน์ X Girl ค่ะ ปกตินะคะ อ้อมเป็นคนนิสัยก็ร่าเริงค่ะ แล้วก็เป็นคนรักสัตว์คืออ้อมมีแมวด้วย
โอ้โห สาวๆจากนิตยสารสาวโมบิลนี้สุดยอดจริงๆเลยแซ่บเวอร์เหรอ
X Girl แซ่บเวอร์
อย่าอย่าอย่าแต่ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราก่อน
เออ
ใช่ผู้ให้การสนับสนุน
อดีแซ่บมาก
แซ่บ
รายการ
ก่อนที่เราจะทำการอบไอน้ำ
เวอร์
โคมไฟค่ะพี่
โทรไปเท่าไหร่แสนเจเจเจอย่าเพิ่งเยอะ
สองแสน
เหรอ เขาซื้อของก๊อปมาเปล่า
ฮะ
ไม่ไม่ไม่
อย่าเล่นเลยอย่าเล่นเลย
เอาเหรอ
ขอบคุณสปอนเซอร์ดี
โอเค
ขอขอบคุณค่ะ
กว่า
เครื่องเสียงติดรถยนต์เอาพาย
ขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer
ขอขอบคุณร้านเครื่องเสียงติดรถยนต์ ยู ดี ซี รวมใช้ car Audio ค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ ร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound สร้างความสุขทุกเส้นทางค่ะ
ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์วิราช car Audio World Champion
ขอขอบคุณค่ะ เครื่องเสียงติดรถยนต์โอไลออน
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะยังรับได้อีกนะคะหนูจะซอยเวลาให้คุณผู้ชมซื้อ
ใช่ค่ะหนูจะซอยกันยิกๆเลยค่ะ
เรา ซอยอะไร
ซอย ไอรายการช่วงรายการ
ซอยอะไร อ๋อโอเค
ยิกเลย
เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากยิงเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ติดตามรายการของเราสามารถติดตามได้ทุกวันอาทิตย์นะคะห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ตามรายการ
ทาง Space Channel True Vision หกเก้าหนึ่ง ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อยากพูดคุยกับอบอบคุกกี้แล้วก็ปะแป้งค่ะ สามารถเข้าไปที่แฟนเพจของเรา search คำว่า X
เอ็กเซอร์
Sound
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ใครคิดถึงหนูนะคะ ก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube เลยค่ะ
หนู
search คำว่า
ใช้คำว่าหนู
X Sound นะคะ ก็ดูหนูได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
เขาเขาไม่ได้ดูแกเขาดูแต่เอ็กเกอร์กับปก
ก็เพื่อคิดถึงอ่ะ
โอเค เอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะ
ช่วยเดี๋ยวนะเอ่อลิงก์ของใน YouTube อะช่วยแชร์ช่วยอะไรกันหน่อยก็ได้นะ X ตรงเอ็กเกอร์ก็ได้อย่างน้อย
ใช่เผื่อคนอื่นๆที่เป็นเพื่อนของคุณจะได้ดูหนูด้วย นะคะ
ได้โปรดเถอะไหว้ละ
ตามนั้นค่ะ คุณผู้ชมสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ